คันนี้เป็น Isuzu D-Max ช่วงล่างมีปัญหานะครับ ลูกค้าเอาเข้ามาให้ตรวจเช็ค บอกว่ามีเสียงดังเหมือนเกวียน ทำการถอดล้อขึ้นลิฟต์เช็ค ตรวจพบเจอปัญหาที่ตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับ เบิกใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นของตีเพชรของแท้เลยนะครับ หลังจากนั้นใส่ประกอบกลับคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงจะหายไหม ลูกค้าลองมาโยกเช็คเองดูนะครับ หายแล้วนะครับ เสียงไม่มีเสียงแล้ว สำหรับรถใครที่มีอาการคล้ายๆกันแบบนี้สามารถเอาเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ
นี่เฟรมต้องล้างแอร์ไม่ถอดตู้